ยังไม่ลงคลิปแต่ฝากก็ได้นะ ฝากช่องก็ได้
อ๋อฝากช่องใหม่นะ ฝากช่องใหม่ด้วยนะครับ ชื่อไอนอตลำเพลิน Official แล้วก็ช่องของ
น้องมานะลำเพลิน Official ช่องของ
ช่องของน้องมานะนะครับฝากฝากติดตามแล้วก็ให้กำลังใจทุกคนด้วยนะ
โอเคครับเดี๋ยวจะเอาไปติดตามไม่จะบอกแม่แม่เขาไปติดตามด้วยเหรอ
สวัสดีค่ะ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี น้องมะนะนะคะอุ้ยบักหลาเขาก็เปิดช่องเนาะก็ฝากช่องหมู่ก่อนช่องเจ้าของอีก นี่คือความมีน้ำใจของมานะที่ให้พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ฮักแพงบักหลาเนาะค่ะ คุณครูแม่เหมียวก็ดีใจที่บักหลามานะมีช่อง YouTube เป็นของเจ้าของเห็นบ่สิไปไสสิไปกินข้าวกลางคืนก็แจ้งรายงานให้พ่อพ่อแม่แม่สองนาทีส่ำนี้ก็มีแฮงแล้วคือน้องว่าเนาะค่ะ เห็นการเต้นโชว์บนเวทีท่านั่นท่านี่เฮาก็เห็นแล้วก็ปลื้มปิ่มเห็นความสุขของบักหลามานะได้ชัดเจนในการแสดงซุมื้อซุมื้อหลายๆคนก็บอกว่าบักหลาก็ได้ก้าวผ่านมิติของความเป็นตัวของตัวเองออกมา ให้เฮาได้เห็นว่าความสามารถของน้องในการแสดงบนเวทีการเว้าการจาการพูดคุยพบปะกับ เอฟ ซี ก็เห็นได้ว่าบักหลานี่เว้าเก่งออดอ้อนหวานเนาะค่ะ ฟังแล้วก็ ให้พ่อพ่อแม่แม่ชื่นใจมีกำลังใจในการทำงาน แล้วก็เห็นแล้วก็ฮักแพงบักหลาหลายขึ้นเด้อค่ะ บักหลาเปิดช่องมาคุณครูแมวเหมียวก็ติดตามมานะหน่อยทันทีเลยเด้อค่ะ เป็นคนที่ หนึ่งพัน พอดีนะคะ อันนี้คือความตั้งใจที่คุณครูแมวเหมียวอยากจะติดตามบักหลาเป็นคนในตัวเลข หนึ่งพัน ก็ดีใจหลายเด้อค่ะ ฝากพ่อพ่อแม่แม่ติดตามผลงาน น้องมานะในช่องมานะลำเพลิน Official แล้วก็เบิ่งให้กำลังใจบักหลาซุมื้อซุมื้อเป็นกำลังใจให้เนาะค่ะพี่น้องชมบทเพลง แล้วก็เบิ่งการแสดงของบักหลาไปนำกัน ม่วนม่วนซุมื้อเนาะค่ะ เอาฝากติดตามบักหลานำเด้อจ้ะผู้ใดมีความรู้สึกแบบใดก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปของของคุณครูแบบดีๆนะคะ ได้นำกันเด้อจ้ะเด้อพ้อกันใหม่สวัสดีค่ะ
ได้เอิ้นแล้วจะได้ไอ้หมดแล้วจึงจะได้กลับคืนมาเกิดมันน้ำตาเราแค่มีปาฏิหาริย์ที่ใจต้องสัญญาสะกิดใจให้เด้อว่า เสียง ยังเป็นคนเดียวให้เล่นร่วมกัน ตัวไอ้นั้นเรียนอยู่ปสามส่วนว่าผู้คนงามอยู่ปสองเดินน้องสองเขาเอาน้ำกันคักแน่บ่ลืมกันคักแท้ทั้งมันหลันความ ปีน้ำท่วมน้องไปขี่หลังชายบัดได้ได้ปริญญาสร้างลืมนังน้องนั่งมองแม่พิมพ์คนใหม่น้ำตาพี่ไหลอาบลงใบหน้า ไม่อยากโทษบุญวาสนาเรามันอีกาส่วนน้องยาวงทองบอกมองให้เต็มตาหน่อยถึงแม้คุณน้อยก็ยังคอยเลี้ยวแล ได้เวลาต้องไปบ้านมันแท้บายมาแหวลงน้ำตามเคยโอ้เขาเอ้ยอย่าไปบังเขาเลยเขามันเคยไหนกาเขาอีกาทำก้อยหัวใจกู ก็เลี้ยงคงไปตามวงนักกินเคยทำผิดสาวผู้ที่ทำได้ดี แล้วชีวิตชาวนาคือพี่ไอเรียนแต่กี้ยังมีน้องอยู่น้ำคิดอำลำนับตั้งแต่ตอนเด็กตอนที่เขายังเล็กพี่บ่ลืมนังน้องสองเขาเบาน้ำกันมองมองพี่กับน้องคนเมียดูคนแต่รอเพียง ลงเอียงเคียงคู่จูจีห่างกันมาหลายปีพี่บ่มีวันเธอ ลงเอียงเพื่อนชวนเดินเตะความรักภายเยดูสุดแก่จังเลยหนุ่มชาวนาได้แต่มองเฉยๆแต่คิดยังสุขเยยบอกลาเอ่ยวาจาชาวนายากเราเฝ้าแก่คนละเพื่อเจ็บแสบไว้ในแนบเพียงกายหัวใจผมแต่แต่นั้นหายแต่กูเดินได้เพื่อลองนักเรียน